รื่องต่อมาครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสภาวะของประเทศจีนครับว่านักศึกษาจีนเนี่ยเขาเริ่มแห่หนีออกนอกประเทศแล้วก็ต้องการที่จะไปหาที่พักอาศัยหรือว่าใช้ชีวิตในที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาทำกันยังไงก็ต้องบอกว่านักศึกษาจีนครับแห่ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นครับหลังจากทางมหาวิทยาลัยศิลปะเนี่ยกลายเป็นทางลัดสู่การเป็น ประชากรถาวรหรือสามารถตั้งรกรากได้นะครับผลพวงมาจากภาวะเศรษฐกิจในจีนที่ค่อนข้างซบเซาเนาะ ก็ทำให้เกิดการว่างงานเยอะมากขึ้นนะแล้วผมเองก็มีการเล่าให้ฟังอยู่ตลอดเวลาว่าที่จีนเนี่ยเขามีถึงขั้น ทำเป็นเรียกว่า บริษัทปลอมใช่ไหมเพราะว่ายังสมัครงานไม่ได้ก็ทำท่าเหมือนไปเรียนไปทำงานทุกวันนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไปนั่งเพื่อจะไปนั่งหางานแล้วต้องจ่ายตังค์นะ แต่ว่าแซงว่าได้งานแล้วนะอันนี้ก็เป็นความเครียดของคนรุ่นใหม่ในจีนนะครับจำนวนไม่น้อยเลยมองหาโอกาสเขาก็เลยมองว่าถ้าไปอยู่ที่จีนเนี่ยถ้าไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะ มีหนทางที่มากกว่านะครับข้อมูลจากนิเคอิพบว่านักศึกษาจีนในมหาวิทยาลัยศิลปะชั้นนำหลายแห่งของญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะคิดเป็น 70% ของนักเรียนต่างชาติทั้งหมดอะไรคือสาเหตุครับก็นักเรียนนักศึกษาชาวจีนเนี่ยรายหนึ่งออกมาเปิดเผยครับว่าการเรียนต่อในมหาลัยญี่ปุ่นเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการหางานครับในบริษัทญี่ปุ่นรวมไปถึงเป็นทางลัดสู่การอยู่ในญี่ปุ่นแบบถาวร เพราะว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่เรียกว่าวัฒนธรรมป๊อปที่เรียกว่า Cool Japan โดยให้สิทธิพิเศษแก่ชาวต่างชาติที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเกมอนิเมะและการออกแบบครับจึงทำให้กลายเป็นการดึงดูดให้คนที่อยากจะย้ายถิ่นฐานเนี่ยเพิ่มความ สนใจที่จะมาเรียนโรงเรียนศิลปะนะครับโดยเฉพาะคนจีนเนี่ยก็เริ่มเข้ามาเยอะมากขึ้นให้ย้อนกลับไปในปี 2017 นะครับรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงกฎข้อนี้ครับอนุญาตแล้วก็ให้สิทธิ์อาศัยถาวรได้ง่ายขึ้นโดยลดระยะเวลาของ ผู้เชี่ยวชาญต่างๆเหล่านี้นะถ้าจะมาทำงานไอ้ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทักษะสูงเหล่านี้เนี่ย เดิมเนี่ยกำหนดไว้ว่าต้อง อยู่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยติดต่อกัน5ปีครับปัจจุบันเหลือแค่ 1-3 ปีเท่านั้นเองนะก็เลยทำให้เกิดกระแสการย้ายถิ่นฐานแล้วก็ใช้ทางนี้เหมือนกันนะครับในการเข้ามาสำหรับระบบการประเมินต่างๆอันนี้ก็มีการพิจารณาทั้งระดับการศึกษาประสบการณ์นะรายได้อายุรวมไปถึงทักษะการใช้ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับหากได้คะแนนสูงๆนะอย่างเช่น70คะแนนขึ้นไปก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของชาวต่างชาติแล้วแต่ถ้า80ขึ้นไปก็สามารถที่จะยื่นขออยู่ ถาวรได้ในญี่ปุ่นนะครับ แค่อยู่แค่ปีเดียวก็สามารถที่จะยื่นได้แล้ว นักวิชาการวิเคราะห์ว่า คนจีนมีแนวโน้มจะเดินทางมาตั้งรกรากมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยหวังว่าจะใช้สิทธิ์ในการอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นแบบถาวรมากยิ่งขึ้น ขณะที่การจ้างบัณฑิตใหม่ ทำให้นักศึกษาต่างชาติหางานแล้วก็ก้าวหน้าในอาชีพการงานเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ข้อมูลในเดือนมิถุนายน 67 นะ ปีที่แล้วมีคนจีน 330,000 คนได้รับสถานะผู้อยู่อาศัยถาวร โดยเพิ่มขึ้น 40% จากปี 60 ก็คือ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ในปี 68 ผมว่าก็น่าจะเพิ่มขึ้นหนักนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีการปรับเปลี่ยน กฎหมายอะไรก็ตามเนี่ยก็น่าจะเห็นคนจีนแห่เข้าไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับ หรือว่าไปเรียนที่ญี่ปุ่นมากขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ทิศทางที่จะเพิ่มประชากรให้กับญี่ปุ่นหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆญี่ปุ่นเองก็ประสบปัญหา แรงงานที่ ไม่เขาเรียกว่าไม่เพียงพอนะ เพราะว่าอัตราการเกิดต่ำนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะอยู่สักเท่าไหร่ ที่มันเป็นเรื่องแปลกนะ แต่ละประเทศก็หนีออกจากประเทศตัวเองไปอยู่อีกประเทศหนึ่ง กันซะแบบนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จริงๆจะหนีเสือไปปะจระเข้หรือเปล่า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับกับการเปลี่ยนแปลงของคนจีนที่ย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่น มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับ เปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับ ก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับ ก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับ แล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไง มันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับ ก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหม แล้วก็มันดึงแล้วล้างยาก อันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะ แล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะ เขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วย หรือว่าปิดได้นะ หรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับ ที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะ เขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า 18 ชั่วโมง ความร้อนมากกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ BPA ฟรีด้วย ฝากสนับสนุนหน่อยนะ ช่องตอนนี้ติดได้แล้ว เดี๋ยวจะติดไว้นะ เกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอย เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ